รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยรายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา9ก้าแห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช2548 شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان สมอะไรกุมมรตุลละวารากาตุสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับช่วงรบดอนบิสเนสแอนด์วารตี้ผมมาที่นี่ครับที่ไก่อบองครับอ่ะลำไก่อบองของดีเมืองจนะนะครับซึ่งแต่ละวันนั้นถือได้ว่าไก่อบองที่นี่นี่นะครับมีผู้คนแวะมามากมายเลยทีเดียวกับจอดรถเป็นแถวยาวเลย ชุดเด่นของที่นี่เป็นอย่างไรบ้างความเป็นมาธุรกิจที่นี่เป็นอย่างไรนะครับวันนี้เราจะได้ไปคุยกับทางเจ้าของร้านอะล่ำไก่อุบโอนะครับนั่นก็คือบังกอสลีนะครับบังกอสลีอยู่กับผมเรียบร้อยแล้วตอนนี้ครับอยู่ที่หน้าไก่อุบงเลยครับอัสลามุณคอมบังครับอัสลามุคบังครับครับผมเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สถานการณ์เยอะมากเลยผมเห็นคนวันนี้นี่แหละครับนี่แหลครับแต่ละวันเนี่ยก็มีคนมาใช้บริการมากมายเลยนะครับอยากให้พูดถึงความเป็นมานิดนึง ร้านก่อนที่จะมาเปิดร้านไก่บงเนี่ยบางทำอะไรมาบ้างเดิมที่ก่อนที่จะมาเปิดร้านกาาไก่โงอานล่์ไก่โอคงของดีเมืองจันทนะครับผมอ่าเป็นเป็นคนที่ขายไก่เป็นไก่สดและชิ้นส่วนไก่ค,คือประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายไก่อยู่แล้วคอ่าครับก็เลยมาเจอวิกฤตโควิดจากเดิมเนี่ยผมขายไก่สดไก่เป็นวันละประมาณ1,000ันถึงส0ตัวคือปกติอยู่แล้วครับ พอมาเจอโควิดเนี่ยมันยอดขายมันเหลือประมาณหนึ่งรอยถึงสองรอตัวอ๋อครับคือตลาดมันพากันปิดหมดครับเราก็อยู่ไม่ได้เราก็เลยต้องหาอะไรที่ต้องทําทําเสริอมอีกอย่างหนึ่งก็นึกขึ้นได้เรามีไก่เราก็นํามาแปรรูปครับนึกถึงการแปรรูปก็เลยเอาไก่มาแปรรูปเป็นไก่พองจริงๆแล้วช่วงนั้นที่เป็นช่วงโควิดเนี่ยมีมีคนที่เขาลำบากเยอะมากทางร้านเรานอกจากจะ าสาะก้อนในส่วนของไก่สดให้กับคนมิสกีนแล้วรเราคิดว่าเราให้ไก่สดไปเราให้ไก่ที่สาเร็จรูปที่เป็นไก่อ่งไปด้วยดีกว่าอ๋อเขาได้กินเลยใช่เขาได้กินเลยก็เลยทําไก่อ่งขึ้นมาทําแรกๆก็ไม่ได้คิดจะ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 เป็นร้านใหญ่ตัวอะไรกี่องค์ครับตอนแรกกี่อง,อง,อง,องค์มีสององค์นะสององค์ครับสองแยกสององค์ครับ ทีนี้หลังจากนั้นกว่ามันจะใหญ่โตแบบนี้มันต้องเป็นยังไงมันถึงได้ให,ใหญ่โตขนาดนี้ตอนนี้จริงๆเราทําตอนแรกเนี่ยเราแจก,กด้วยขายด้วยอ๋อครับทําแจกด้วยขายด้วยทําให้ลูกน้องเราได้มีงานทำคิดง่ายๆว่าวันนี้ถ้าเราไม่ให้ขายไก่สดเราแปลลูกน้องมาให้ได้มีอาชีพเสริมในการขายไก่อีกรูปแบบหนึง่งก็คือเอาไก่มาแปลรูปเป็นไก่โอคงเนี่ยครับ ให้ลูกน้องเราได้มีงานทําก่อนให้ได้อยู่ได้กันในช่วงนั้นก่อนจะกกาไรจะขาดทุนก็อีกเรื่องหนึ่งให้ได้อยู่ได้กันก่อนอ๋อก็คือว่าเห็นใจลูกน้องให้ลูกน้องได้ทำงานใช่แค่นั้นครับผมทีนี้ตอนนี้มีกี่องค์ครับตอนนี้จากสององค์ตอนนี้เต็มที่ก็30 34องค์ตอนนี้พอ้สองค์ครับตอนแรกขายได้วันละกี่ตัวได้วันแรกที่ผมขายโพสทางโซเชียลวันแรกประมาณ120ตัวอวันแรกกันนะก็เยอะอยู่ ใช่เพราะเราขายด้วยแจกด้วยเราขายด้วยแจกด้วยครับอ่ะตอนนี้ตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ตอนนี้วันหนึ่งประมาณยอดขายจริงๆริงว่านี้ก็น่าจะเปะนสองพันกว่าต่อวันต่อวันนะสองพันกว่าสองพันกว่าตัวโอ้สองพันกาตัวนึ่งฟาร์มใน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 ช่วงเดือนอังคารตอนช่วงเดือนอังคอนนะโอ้ยกันฟาร์มเลงเลยจ้ะได้่าขายเป็นฟาร์มเลยนะใช่ครับแสดงว่าต้องใช้ลูกน้องเยอะ ก็ตอนนี้เดือนเดอะมัดอนเราใช้ลูกน้องทั้งระบบประมาณ 60- สิบถึงเจคนอ๋อครับผมครับเห็นว่าเกณฑ์การพิจารณาของลูกน้องเป็นยังไงบ้างมาที่นี่มันมีความต่างจากที่อื่นนะครับมีวความต่างใจที่อื่นกับเกณฑ์พิจารณาลูกน้องทํางานที่นี่เป็นยังไงถ้าเป็นผู้ชายวัยรุ่นครับต้องเป็นคนที่ลําบากก่อนเป็นคนที่สามารถมาทํางานที่นี่แล้วมีรายได้จากที่ไปเลี้ยงน้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้อ๋อครับถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผู้หญิงที่เป็นแม่ไม้ เลี้ยงเดี่ยวมันทางานที่นี่แล้วสามารถมีไรายได้ไปเลี้ยงลูกได้ครับถ้าเป็นคนแก่ก็เอามาทํางานที่นี่แล้วเขาสามารถมีตังเอาไปให้หลานไปโรงเรียนได้ก็คือหลักๆเกณฑ์การพิจารณาที่นี่ก็คือต้องลําบากก่อนครับต้องลําบากแล้วก็ต้องเป็นเด็กกำพร้าอ๋อครับวุฒิการศาึกษาไม่ต้องครับต้องต้องเป็นคนที่ลําบากแล้วก็ เป็นกคำพระเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรอะไรพวกนี้ครับครับ,รบเกณฑ์การพิจารณาทํางานที่อารามไก่อบโอ่งนะครับที่เอิญมีรถยนต์ต้องพิจารณาเป็นพิเศษจบไปทิ่ด็ดตีต้องพิจารณาเป็นพิเศษที่นี่ที่นี่ลาบากลาบากครับลาบากพิจารณาเป็นพิเศษเด็กคำพระพิจารณาเป็นพิเศษคุณแม่เลี้ยงเดียวพิจารณาเป็นพิเศษมาได้เลยที่นี่นะครับตอนนี้ครับ2,000ันกว่าตัวที่ขายได้อยู่ในแต่ละวันจุดเด่นจุดเด่น ของไก่อโบที่นี่นี่ผมดูแล้วนี่คนมาเนียนไหมคนมาเนี่ยเย,เยอะแยะมากเลยไม่ใช่เฉพาะพี่น้องชาวมุสลิมนะจุดเด่นครับจุดเด่นหลกักๆผมว่าน่าจะมาจากสามสามสามประการครับหนึ่งเรื่องของราคาราคาที่นี่ไก่เริ่มต้นที่ร้อยสามสิบบาทร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบครับผมถือว่าเป็นราคาที่คนทั่วไปก็จับต้องได้ครับคือการตั้งราคาของผมครั้งแรกเลยที่ตั้งราคาเนี่ยผมคิดว่าคนที่หาเช้ากินค่าเขาทํางานวลนสามร้อยบาทเนี่ย เขากำเงินมาในตลาด300อซื้อไก่เราร้อยสามสิบเขายังเหลือตังอีกร้อยเจ็ดสิบไปซื้อไข่ไปซื้อน้ำมันไปซื้อปลาเพื่อที่จะได้มือ้อต่อต่อไปอีกวันสองวันครับเอาราคานี่แหละร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบเอาราคานี่พอราคาที่เขาจับต้องได้ครับสองรสชาติให้เขาซื้อไปแล้วเขากินได้สามทำเลที่ตั้งที่นี่อันอันอาันเราให้ว่าคนแวะง,ง่ายครับ ตูสู่สามจังหวัดด้วยครับครับด้วยสามเหตุผลหลักๆเนี่ยทำให้แต่ผมว่ามันต้องอร่อยด้วยนะถ้าไม่อร่อยเนี่ยใช <c oughs> ่ไหมที่นี้สูตรเนี่ยสูตรสูตรเป็นยังไงสูตรคิดค้นขึ้นมาเองหรือว่าเป็นยังไงบ้างสูตรคิดคน้นกันมาเองครับ,รบสูตรเนี่ยไม่ได้มีอะไรมากมายแค่เราทําช่วงแรกแล้วก็ให้พักพวกเพื่อนฝูงเขาชิมครับพอเขาบอกโอเคได้แล้วก็ยึดตามนั้นนะครับแต <c oughs> ่ว่าวัตถุดิบที่เราใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบของดีทั้งนั้นอ๋อครับยิ่งยิ่งเดี๋ยวนี้ทุกอย่างแพงหมด ยกตัวอย่างยิ่งมะนาวที่เราเอามาทําน้ำจิ้มเนี่ยแต่ก่อนเราซื้อกระสอบ0 0ครับเดี๋ยวนี้ซื้อกระสอบละพันก็ต้องใช้นเป็นเท่าตัวเลยอ่ะไม่ไม่แต่ก่อนกระสอบ3 0 0้เนี้ยนี้กระสอบละพันก็สองสองสองสามเท่าตัวแต่เราก็ต้องใช้เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีเปลี่ยนแต่ราคาไม่ขึ้นหรอราคาไม่ขึ้นครับราคาไก่ก็คือยังเหมือนเดิมใช่ครับราคาไก่เหมือนเดิมเราคิดว่าถ้าเราไปขยับขึ้นก็มีผลกับกับลูกค้าอีกไม่ขอขยับขึ้นเลยก็ ขายราคานี้แหละเอาเอาเอาเยอะเข้าไว้ครับลูกน้องเราได้มีงานทาแล้วก็ไก่เราขายได้ก็ได้เลยครับอ๋อครับผมทีนี้แต่เปิดบริการเป็นยังไงแต่ละวันเนี่ยเริ่มเปิดร้านีนเจ็ดครึ่งครับปิดหนึ่งทุ่มครับโดยประมาณทุกวันไม่เว้นวันหยุดทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดนะเก็แวะผ่านไปผ่านมาก็สามารถที่จะแวะมาได้เลยครับที่อัลลาไก่อบโอ่งของดีเมืองจนะทีนี้ครับ ทราบมาว่ามีการมีกองทุนสกาดด้วยครับรายได้เขาเรียกว่าธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจเพื่อเพื่อสังคมด้วยใช่ครับครับมีกองทุนสกาดในการช่วยเหลือเด็กกำพร้าคนยากจนเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับเป็นยังไงคือจริงๆที่ร้านเราเนี่ย ผมตั้งกองยุนสกัดมาประมาณ10ปีแล้วตั้งแต่ผมเริ่มขายไก่สดตั้งแต่ที่ยังไม่มีไก่อนะโอ่งอ๋ะตั้งแต่ไก่สดเนี่ยก็ตั้งกองยุนสกัดใช่ใช่ค,คือรายได้ทุกเดือนหักกําไรออกมาก็ดิดออก 2. 5เปอร์เซ็นต์ก็จ่ายสกัดไปในกลุ่มของพุทตะที่สอนศาสนาในปนนอกาฟิตอะไรพวกเนี้ยในปนนคนแก่สองเด็กกําพระยากจนที่เข้าขายในเป็ดจำพวกครอ่า คนที่3ก็คือบุคคลมิสเกนทั่วไปคนยากไร้ทั่วไปที่เราดูแลอยู่ก็เริ่มดูแลมาประมาณสิบปีก็เอาเราให้กิจการของเราคือเหมือนเหมือนเหมือนที่นบีบอกเหมือนที่นบีบอกยิ่งบริจาคก็เราก็จะเพิ่มพูิสกีมากขึ้นใช่ครับยิ่งง่ายให่ผมพูดเป็นศัพทวิชาการคือคือคือเราครับเอาเนี่ยเอาไม่ต้องวิชาการเอาประสบการณ์เนี่ยไม่ใช่ระสาการที่ประสบมาก็ทำยักไครับ ครับเป็นเป็นเป็นเรื่องจริงทีนี้2.5%รายเดือนใช่ไหมทุกเดือนทุกทุกเดือนก็คือจ่ายเลยไม่ต้องรอครบปีไม่ต้องรอครบปีครับดิดออกมาทุกเดือนเลยครับทีนี้วันนี้ก็ขายได้ถือได้ว่าวันนึงเป็น2,000กว่าตัวเนี่ยรายได้ก็เพิ่มขึ้นจากเมื่อก่อนใช่ครับทีนี้เรื่องของกองทุนสกัดก็มากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นมากขึ้นครับมากขึ้นกว่าเดิมตอนนี้ได้ไปช่วยเหลือยังไงบ้างก็เพิ่มเพิ่มเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ หลักๆบรานเนาะใน,นแถวจนทบรานเนาะตาฟิตเนี่ยเกือบทุกบ้านเนาะที่ดูแลยอยู่ท,ท,ที่ที่เราดูแลยอยู่แล้วก็มีอุสต้าที่สอนศาสะนาที่เรารู้จักก็พยายามดูแลยอยู่ก็รู้อยู่แล้วว่าอุสต้าเป็นส่วนใหญ่เราได้ต้องเช่อใช่ใช่<ๆ>แล้วก็เขาเข้าเกณฑ์เป็ดจำพวกที่รับอากาศได้ด้วยรับพวกนี้เราก็เราก็ดูแลอยู่ครับ,บรแล้วก็เด็กจำพาเด็กจำพาที่ดูแลอยู่ครับบางกอสลีฝากบอกถึงผู้ชมทางบ้านได้หน่งครับว่า จะแนะนําไก่อโคงจะมาที่ชนะนมายังไรหรือไข่ป่า,ปาพี่น้องผู้ชมทั่วประเทศกาลังติดตามรับชมอยู่อ่าครับสาหรับผมอาลัมไก่องง์ของนะดีเมืงชนะถ้าเกิดว่าพี่น้องทั่วไปอ่าผ่านมาอําเภอชนะจังหวัดสงขลาครับทางร้านเรายินดีต้อนรับถึงไม่มาซื้อไก่มาว่าทานกาแฟก็ได้ครับแล้วก็ถ้าไม่มาซื้อที่เราที่อื่นก็มีเยอะยะครับไก่องง์ก็อยากให้ไปช่วยอุดหนุนกันครับเพราะว่าทุกทที่ครับ,รบ,รบเขาทำอาชีพเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้น เราเองก็ดีใจที่ได้เป็นแนวคิดที่ได้เป็นรูปแบบให้คนอื่นได้เอาไปทำต่ออ๋อครับแล้วเพราะระยะหลังมาน,นี้ก็เห็นหลายที่เขาเปิดกันก็ทำอาทําครับจะเป็นรูปแบบให้เขาครับก็ไครับรก็บเป็นต้นแบบให้เขานะครับเพราะ<ำ>ว่าเมื่อ,อทางบางกอกสลีมีอาร์ลมไกออ่อโวงซึ่งมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยเพราะไก่อโวงมีชื่อเสียง คนอื่นก็อยากจะทำกำไรอยค่มากเขาเรียกว่ากระแสตรงนี้มันสามารถที่จะไปสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนอื่นได้แต่นี่คือการมาพูดคุยนะครับวันนี้กับเรื่องของธุรกิจเพื่อสังคมนะครับนี่คือธุรกิจเพื่อสังคมนะครับพูดจากใจจริงพูดจากประสบการณ์ของตัวเองที่บอกว่าไม่ใช่วิชาการตามจริงก็คือประสบการณ์นั่นแหละครับแต่ว่าจากประสบการณ์มาเป็นวิชาการวันนี้นะครับถือได้ว่ามีประโยชน์บ้างทีเดียวสําหรับทุกท่านนะครับที่รับชมการมาสัมภาษณ์พิเศษวันนี้นะครับกับบังกอซาลี ลำไก่โป่งของดีเมืองชนะนะครับอย่าลืมพี่น้องผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับแวะผ่านมาทางภาคใต้นะครับอยู่ที่ถนนสายเอเชียเลยครับถนนสายเอเชียเลยที่จะเดินทางไปจังหวัดปัตตานีเข้าเมืองชนะก่อนที่จะไปเข้าเขตปัตตานีครับอยู่ซ้ายมืออ่ะลำไก่โป่งของดีเมืองชนะครับวันนี้ผมชันวิทย์มาโศและก็บังกอสลีต้องอำลาทุกท่านไปก่อนนะครับบินไลท์ตอฟิกวันนี้รลยะวัสลามุอัวัยไรมุ้มราะม์มะตุฮ์ว่าบเราะกันตุฮ์